สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องเหมียวก็มากับคลิปเนาะค่ะ ขับรถอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เสียงก็เกือบจะดีแล้วจ้ามื้อนี้ แต่ว่ามีงานพิเศษเนาะค่ะ ซึ่งน้องเหมียวต้องไปทำหน้าที่เจ้าของ เพราะว่าได้รับปากเพิ่นไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ หลายๆท่านอาจจะคงเคยได้เฮ็ดแล้วเนาะค่ะ สำหรับน้องเหมียวเองก็เป็นกรณีตัวอย่างหลายเคสแล้วเนาะค่ะ นั่นก็คือการเฮ็ดพินัยกรรมเนาะค่ะ มีพี่คนไทยเพิ่นจากประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ เพิ่นต้องการเฮ็ดพินัยกรรมค่ะ แล้วก็สามีเพิ่นเองก็เช่นกันค่ะ น้องเหมียวก็ได้โอกาสที่เพิ่นเชิญให้ไปเป็นพยานเนาะค่ะเนาะ ในการเซ็นกระดาษทำพินัยกรรมต่อหน้าทนายเนาะค่ะ จริงๆแล้วก็บ่แม่นเคสแรกค่ะที่น้องเหมียวไปซอยเพิ่น ก็มีหลายๆเคสเนาะค่ะเนาะ ก็ค่าตอบแทน ค่าเดินทางก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของผู้เพิ่นต้องการที่จะซอยมากน้อยเท่าใดเนาะค่ะเนาะ ก็เอาเป็นว่าน้องเหมียวมองว่าการเฮ็ดพินัยกรรมนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากรณีคู่สามีภรรยาคู่ใดที่มีลูกติดมานำเนาะค่ะเนาะ อยากจะจัดสรรปันส่วนให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สักมื้อหนึ่งหากบุคคลใดบุคคลหนึ่งเกิดการเสียชีวิตขึ้นมาเนาะค่ะ จะได้บ่ต้องมีการขัดแย้งระหว่างทายาทผู้รับผลประโยชน์ หรือว่าผู้รับมรดกเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นการดีค่ะ บ่ว่าทรัพย์สินจะน้อยจะหลาย จะ 10 บาท 20 บาท 100 10,000 1 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้านเนาะค่ะ น้องเหมียวคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ในการที่เลือกทำพินัยกรรมเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ฉันสิขี่ไปทางไหนล่ะบัดนี้ <coughs> เอาเลี้ยวทางนี้ละคัน เดี๋ยวเด้อค่ะ เสียงก็แฮงบ่ค่อยมีค่ะ หนึ่งล่ะค่ะ หลีกเลี่ยงปัญหาที่ตกลงกันบ่ได้ระหว่างทายาททั้งสองฝ่ายเนาะค่ะ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือหากเกิดการเสียชีวิตก็จัดการตามมรดกตามเอกสารที่ระบุไว้เนาะค่ะ โดยที่ทายาทก็บ่สามารถที่จะโต้แย้งหรือว่าขัดต่อพินัยกรรมที่ระบุไว้เนาะค่ะเนาะ ก็สิ่งสำคัญค่ะ <coughs> ว่าอาจจะคิดว่า เอ๊ะ น้องเหมียวน่ะ ไปเฮ็ดอิหยังนำเพิ่นจั่งใด บ่มีหยังหลายค่ะ ก็แค่อ่าน <coughs> อ่านเอกสารให้เพิ่นเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด มีรายละเอียดอิหยังแหน่เนาะค่ะ แล้วก็เซ็นให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่าพยานก็มีนิดหน่อยค่ะ ค่าน้ำชากาแฟเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าเป็นสาระเล็กๆน้อยๆค่ะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดท่านใดที่แวะเข้ามาทักทาย แวะมาชมมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีความคิดเห็นอันใดคิดว่าน้องเหมียวควรปรับปรุง หาสาระบ่มีเลย ควรจะเพิ่มเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขียนเลยค่ะ เขียนแนะนำน้องเหมียวเลยเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าเขียนด่าฉันเด้อค่ะ ถ้าเขียนด่าฉัน ฉันด่าคืนเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีมารยาทแหน่จักหน่อยเด้อ ผู้ใดรู้สึกหมั่นไส้ฉันนะคะ จ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ แล้วก็หวังว่าคลิปหน้าน้องเหมียวจะเสียงดีขึ้นกว่านี้เนาะค่ะ บ๊ายบายจ้า